ว่าปลาเยอะแน่เลยว่ะ ห้าวไหม ห้าวไหม
ห้าวอะไรมึงวะ
ห้าวไหม
เอ้า มึงทำไมมานักเลงใส่เพื่อนฝูงอย่างนี้วะ
กูไม่ได้นักเลง กูถามว่ามึงห้าวไหม มึงจะห้าวไหม กูไม่ได้นักเลง
กูไม่ห้าว
กูไม่น่าเอามึงมาลงปลาด้วยเลยดิ มึงห้าวไหม
กูไม่เคยไปนักเลงใส่ใคร บักห่านี่แม่ มาถามห้าวบ่ห้าวบ่ กูบ่ห้าว
ห้าวไหม ห้าวไหม เอาดีๆ ห้าวไหม
บ่ห้าว กูบ่เคยนักเลงใส่มึงนี่
กูไม่ได้ว่านักเลง กูถามว่ามึงจะให้กูห้าวปลาขึ้นไปไหม
อ๋อ ห้าวแห
เออ
เออ มึงก็ห้าวขึ้นมา
เออ แค่นั้น นักเลง นักเลงอะไรของมึง
เออ ไม่รู้ว่าห้าวไหม ห้าวไหม กูเจอกูขึ้นเลยนะ หัวกูขึ้นเลยนะ
นักเลงจัดไอ้สัตว์เอ้ย
เป็นหยังล่ะเนาะ โอ้ย ก็นึกว่าเป็น โอ้ย ว่ามันเป็นหยัง
เอ็นเด้าเข้าทับเส้นประสาท
โอ้ย เป็นจังซั่นไว้นี่ โอ้ ก็นึกว่ามันเกิดอีหยังขึ้น โอ้ย คนแบบนี้
มื้อหนึ่งอ้ายหาเงินบางมื้อได้เกือบแสน โอเคบ่
วันหนึ่งเกือบแสนนี่อ้ายเฮ็ดอีหยัง อ้ายบอกข้อยแน่ อ้ายบอกข้อยแน่ อ้ายเฮ็ดอีหยัง ขับวินแม่นบ่ บาย